สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา BIKE POWER วันนี้เรามีเรื่องราวที่สุดยอดแห่งความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ ที่กำลังเป็นที่จับตามองไปทั่วโลก นี่คือ Emerald Dragon V2 รถถังแห่งอนาคตปี 2025 ที่ประเทศไทยของเราได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่เพียงยานพาหนะทางการทหารธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดที่วิศวกรไทยร่วมมือกันพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้กองทัพไทยก้าวทันยุคสมัยใหม่ และสามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากทุกทิศทาง Emerald Dragon V2 ได้รับแรงบันดาลใจจากมังกรแห่งตำนาน ที่เปล่งประกายแสงสีมรกตกลายมาเป็นการออกแบบภายนอกที่ไม่เหมือนใคร ด้วยสีขาวสะอาดตาตัดกับลายเส้นสีน้ำเงินอันโดดเด่น พร้อมตราสัญลักษณ์รูปมังกรสีน้ำเงินที่บ่งบอกถึงพลัง ความกล้าหาญและเกียรติยศของกองทัพไทย บริเวณป้อมปืนมีคำว่า THAILAND พิมพ์ไว้อย่างชัดเจนแสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยในทุกมุมมอง และเมื่อคุณมองจากด้านหน้ารถถังคันนี้ดูสง่างามแข็งแกร่งและพร้อมจะปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกเมื่อ แต่สิ่งที่น่าทึ่งไม่ได้อยู่แค่ภายนอกเท่านั้น ภายในของ Emerald Dragon V2 ได้รับการออกแบบอย่างทันสมัยราวกับอยู่ในภาพยนตร์ไซไฟ มีหน้าจอสัมผัสแบบดิจิทัลที่ควบคุมทุกระบบ แผงควบคุมเรืองแสงสีน้ำเงินมาพร้อมระบบปัญญาประดิษฐ์ที่สามารถวิเคราะห์และแนะนำยุทธวิธีแบบเรียลไทม์ ที่นั่งของลูกเรือถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกในสนามรบ และสื่อสารกันได้รวดเร็วผ่านระบบภายในตัวรถถัง และที่สำคัญทุกส่วนของระบบแสดงผลและเมนูควบคุมมีภาษาไทย เพื่อให้ทหารไทยสามารถใช้ได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ และเมื่อคุณมองจากด้านหลังคุณจะเห็นระบบระบายความร้อนอัจฉริยะ เครื่องยนต์ที่ทรงพลังและล้อสายพานที่พร้อมลุยได้ทุกสภาพพื้นที่ ตั้งแต่ป่าฝนในภาคเหนือจนถึงแนวชายฝั่งทะเลภาคใต้ของไทย Emerald Dragon V2 ไม่ใช่เพียงเทคโนโลยีทางทหารแต่มันคือการแสดงให้โลกเห็นว่า ประเทศไทย สามารถสร้างนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่และล้ำหน้าได้เช่นกัน นี่คืออีกก้าวหนึ่งของความภาคภูมิใจไทย ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาศักยภาพของชาติทั้งด้านความมั่นคง เทคโนโลยีและการป้องกันประเทศในศตวรรษที่ 21 และสำหรับใครที่อยากเห็นตัวจริงของรถถังคันนี้ ก็สามารถไปชมได้ที่โชว์รูมกลางกรุงเทพมหานคร ที่ถูกจัดแสดงอย่างยิ่งใหญ่พร้อมไฟจัดแสดงเต็มรูปแบบและธงชาติไทยโบกสะบัดรอบข้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเรา BIKE POWER เพื่อไม่พลาดข่าวสารยานยนต์ล้ำยุคจากทั่วโลก และแน่นอน เพื่อสนับสนุนผลงานไทยให้ก้าวไกลในระดับโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ